สวัสดีครับผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์รัชกาลที่ห้า วัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ เข้าไปดูว่ามีอะไร อันนี้เป็นห้องพระคัมภีร์รามัญภาษามอญ ก็จะเป็นตู้เก่าๆนะฮะ ตู้ไม้โบราณหายาก ก็มีพระ นะครับพระ ดินเผา นะครับ แล้วก็ ฉัตรพระมหารามันเจดีย์นะครับ มีวิทยุเก่าด้วย ของเก่าเยอะมากเลยครับแต่ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร นะฮะแต่มูลค่าก็คง สูงอยู่พอสมควร
ช่างน่าเสียเมื่อตอนกระโดดและ